สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องอสมทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะมาแสดงความยินดีนะคะ ร่วมแสดงความยินดีกับพี่น้องอสมนะคะ ชัดเจนเลยนะคะสำหรับการจ่ายเงิน 3,500 บาทสายตรงจากอนุวัฒน์เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะ เรามาฟังจากปากของคุณอนุวัฒน์กันนะคะ ก็คงจะมีข่าวๆที่ดีเกี่ยวกับอสมเป็นที่แน่นอนกว่านะคะ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะคะ และทุกๆคนนะคะที่มารับฟังรับชมคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ที่เข้ามารับฟัง
สายคุยกับ
รับชมนะคะ
รัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขสาธิตปิตุเตชะ หรือว่าหมอตีครับ ท่านก็ยืนยันแล้วนะครับ ว่าตอนนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขประสานไปกับกรมบัญชีกลางนะครับ ยืนยันแล้วนะครับว่าสำหรับพี่น้องอสมทุกท่านนะครับ จะได้รับเงินในการเป็นขวัญและกำลังใจนะ ช่วงทำงานโควิดนะครับ วันที่ 15 กันยายนนี้แสดงความยินดีด้วยนะครับ แล้วถามว่าวันที่ 15 กันยายนเนี้ยเงินจะเข้าก็คือ 3,500 บาทผ่านระบบอะไร ผ่านระบบของกรมบัญชีกลางนะครับ ระบบนี้ครับ เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าจะบอกให้นะ แต่ยืนยันวันแล้ว ท่านยืนยันว่า 15 กันยายนนี้ 3,500 บาทได้แน่นอนนะครับ